เกิดอีกแล้วนะคะ ตอนเที่ยงครึ่งค่ะ แม่ลูซี่ ให้ลูกตัวผู้มาตัวหนึ่งนะคะ ก้อยเดินไปตามกับคอกแหละ เห็นนอนอยู่ในป่ายาง ก็เดินเข้าไปใกล้ๆก็เห็นเนี่ย เจ้าเนี่ยออกมาแล้ว ก็อุ้มกลับมาที่คอกวัว ลองพาไปอยู่คอกข้างบนที่ทำใหม่ มันอยู่ไม่ได้ขาตกล่อง เลยต้องพามาอยู่ในคอกอนุบาลของทางนี้ ทางนู้นก็ร้องโวยวายว่าเพื่อนหายไปไหน ทางนี้ก็ร้องหาเพื่อน ความที่ว่าไม่เคยจะแตกจากฝูง ก็ต้องอยู่นะจ๊ะ ตรงเนี้ยปลอดภัยสุดแล้ว ลูกตัวเล็กนะพูดถึง ตัวผู้นะก็ดูไม่ผิด ขาเล็กอะ่ะ ขาจะเข้าล่องไม้อยู่เรื่อย เลยต้องพามาอยู่คอกนี้ โอ้ยดูดนมแม่แล้วค่ะ กินนมได้เต็มที่เลยแม่นมเยอะมาก เดี๋ยวก็โตนะลูกนะ ตัวสูงแต่ว่าผอม กระดูกไม่ค่อยหนาเท่าไหร่